ไหมและใครช่วยตอบ แค่อยากถามเพราะเพียงเห็นหน้า
ลองปกติ ปกติแม่งแรปเป็นคนตีนด้วยเลย ขอน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่ามาสั่งเหี้ยตรงนี้ ครับขอโทษครับพี่
นี่นี่นี่เอ
เอ ออร่อยทุกอย่างยกเว้นกู
อ เอา
ขอบคุณมากเย็ดแค่
เช็ดเค
ใช่เย็ดแค่ถ้าเย็ดเป็ดคนละร้านนะกู
อ้าวแกล้บแกล้บเฮ้ยเอา
ขอบคุณมากเย็ดแค่ เอาใช่ต้องเอา
อ่าโอ้เข้ามาแล้วด้วยเนาะ
ใช่ ใช่
เฮ้ยร้านอื่น
น้องบอกเหมือนกูมาผิดร้านยังไงก็ไม่รู้
โอ้โหไม่น่าเลยกู
เอ๊ะขออนุญาตครับ โอนติน
ขอโอวัลตินแก้วฮะ
ขอไม่ได้ต้องซื้อเพราะกูก็ซื้อมาเหมือนกัน
อุ้ย
สั่งใหม่ครับโอนตินหนึ่งแก้ว
ซื้อโอวัลตินหนึ่งแก้วฮะ
ดีมากขอบคุณมากเย็ดแค่
นี่เช็ดเค แม่
ร้านได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ โยนขึ้นไป
เฮ้ยโอ้
รับ
โอ้นี
ขอบคุณมากเย็ดแค่รู้ว่าทำไมรับ
่ เบาหวานนั่นน่ะทำไมถึงรับอ่ะ
อะไรนะ ไม่รับก็หล่นดีสัตว์ขอบคุณมากเย็ดแค่
เอานะ เย็ดเค
ขอบคุณมากเย็ดแค่
เย็ดเค
เฮ้ยกูอยากชนว่ะ
ครับไม่ได้หลอกด่านะกูด่าจริงขอบคุณมากเย็ดแค่ขอบคุณมากเอ๊ะขออนุญาตครับเอ๊ะขอโอนติน
อุ้ย แม่อนุญาตครับ
ไม่ทันแล้ว
โอ้โห
ขอบคุณมากเย็ดแค่
เบาหวานแดกมั้งเนี่ย
ไม่ครับผม
ไม่หวาน
ไม่หวานใช่
ไม่เหลือ
ไม่อร่อยด้วย
ไม่เหลือขอบคุณมากเย็ดแค่ ครับไม่ได้เก่งแต่ลีลานะ
โอ้นี่ไม่หวานเลย
ใช่ไม่ได้เก่งแต่ลีลานะ
รอไปครึ่ง
ใช่แดกไม่ได้เลยครับผม
โอ้โห
ขอบคุณมากให้กูทำเหี้ยอะไรไหม
มีเงินเปล่าวะเนี่ย ไม่ต้องแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องแล้วขอบคุณมากแค่
ขอแค่อร่อยก็พอ
ไม่อร่อยครับถามเหี้ยอะไรไหม
ไม่ถามครับ
ขอบคุณมากแค่
เชดเค
ตรงนี้ครับใกล้ๆ
อ้าวคุณนึกว่าชวนกับกูไอ้สัส
ขอประคุยครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ขอประคุยครับ
ขอบพระคุยครับ
ขอบคุณมากแค่ตามนะ
เยดเค เท่าไหร่วะเนี่ยลืมดูละ
ปกติเจ็ดสิบเอาเจ็ดสิบพอพวกกัน
โอ้ย
ขอบคุณมากแค่
แปดสิบได้ไหม
แปดสิบไปแดกร้านอื่น
ไม่ได้ด้วยนี
ขอบเป็นไง่เป็นไงเป็นไง
เจ็ดสิบเท่านั้นนี่
กูบอกมึงแล้วขอบคุณมากแค่ทำเซียนมาเรียนมา
เจ็ดเค thank you จ้า
ครับเจ็ดสิบให้มาร้อยทอนเท่าไหร่
รับรับ ทอนสองร้อย
ทอนยี่สิบมึงบอกแปดสิบไงสัตว์ขอบคุณมากแค่เรียบร้อยครับผม
ยี่สิบได้ไง แปดสิบโอเคครับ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 
ห้ามโกรธนะ
ห้ามโกรธเชียดเค
ไม่มึงมาทำเหี้ยอะไรกูเห็นมึงยืนเฉยๆ
อ้าว เชียดเค
ขอโทษครับไอ้นี่บอกกูมากูคอยทิ่มอย่างเดียว
นี่ โอ้ไม่หวานเลยจับเลย
อะไรนะ
อร่อยอร่อย
เรื่องกูของไม่แค่
นั่นนะ ก็อันนี้ของกูกูซื้อแล้วไง
เอาเอาขอโทษ
อร่อยมากเย็ดเค
นี่เย็ดเค
อ๋อมันหมุนมันหมุนด้วยเหรอ
จบ
มันมันหมุนถ้ามันไม่หมุนแม่ง
แล้วไง ทุบอะทุบอะ
เหี้ยกูนึกว่าใครมองหน้าไอ้เจมส์ไอ้สัส
ไอสัตว์กูก็ตกใจ ไอ้เหี้ย